สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง วันนี้พบกับครูเหมียวเช่นเคยนะคะ ในวิชาภาษาไทย วันนี้คุณครูก็จะพานักเรียนไปฝึกอ่านสะกดคำเช่นเคย แต่จะเป็นมาตราอะไรนั้นคุณครูยังไม่บอกนะคะ ตอนนี้ให้เราไปรู้จักจุดประสงค์การเรียนรู้พร้อมๆกันก่อนค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ หนึ่ง นักเรียนสามารถอ่านสะกดคำได้ถูกต้อง สอง นักเรียนสามารถบอกมาตราตัวสะกดได้ถูกต้อง และ สาม นักเรียนใฝ่เรียนรู้ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ มาตรากล มาตรากล หรือเรียกว่าแม่กลก็ได้นะคะ เป็นคำที่มีนอหนู ยอหญิง นอเนน รอเรือ ลอลิง และลอจุฬา ตัวใดตัวหนึ่งเป็นตัวสะกด แล้วออกเสียงเหมือนนอหนูสะกดทุกคำนะคะ พร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วเราไปฝึกอ่านสะกดคำคำแรกพร้อมๆกันเลยค่ะ กอโอนอกล ขอโอนอขน จอโอนอจน ซอโอนอซน ตอโอนอตน ทอโอนอทน บอโอนอ บน ฝอโอนอ ฝน งออานอ งาน ทออานอ ทาน นออานอ นาน ยออานอ ยาน หออานอหานไม้เอก ห่าน ออานออ่านไม้เอก อ่าน กอโอนอ โกน ขอโอนอ โขน คอโอนอ โคน ทอโอนอ โทน กออารอ การ สออารอสาร หออารอหาร วอเอรอเวน คออัวรอควร กออาลอการ ขออาลอขาน ตออาลอตาล พออาลอพาน ขอวออะยอขวัญ สออำสำ คออะยอคัน สำคัญ ชออำชำ นออายอนาน ชำนาญ วออาลอวาน คออูนอคูณ หออารอหาร คูณหาร เป็นไงกันบ้างคะ มันง่ายมากเลยใช่ไหมคะ ถ้าเราฝึกอ่านบ่อยๆ นั่นแหละค่ะ นักเรียนอย่าลืมนะคะ ถ้านักเรียนหมั่นฝึกอ่านออกเสียงอยู่บ่อยๆ จะทำให้นักเรียนเป็นคนอ่านหนังสือเก่ง สำหรับวันนี้และคลิปนี้คุณครูก็ขอฝากเราไว้เพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย